สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่เราได้รับมาล่าสุดเลยนะครับจำนวนสามร้อยบาทนะครับผมเติมไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับเงินก็เข้ากระเป๋ามาเรียบร้อยละยอดเงินรวมเป็น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจุดสองสี่สตางค์นะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะเห็นไหมทุกคนก็ได้เงินจริงนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับผมใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ยก็ต้องลองทำดูนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับผมวิธีการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับสำหรับใครที่เป็นสาย Truemoney Wallet ฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเติมเงินเข้า Truemoney Wallet ให้ดูด้วยนะครับผมเป็นแนวทางสำหรับการหาเงินฟรีเข้า Truemoney Wallet นะครับตอนนี้นะครับผมมียอดเงินในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทจุดสองสี่ สตางค์นะครับอันนี้เป็นยอดเงินใน Truemoney Wallet เดี๋ยวผมจะทำการเติมเงินเข้า Wallet ให้ดูว่าเงินเนี่ยมันจะเข้าจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับผมเอาโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตวันนี้นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ยังสอบถามเข้ามาว่าการจ่ายเงินหรือว่าการถอนเงินเนี่ยใช้ระยะเวลากี่วันนะครับซึ่งผมก็ได้ลงคลิปการอัปเดตล่าสุดไปก็เมื่อสองวันก่อนนะครับผมที่ผมได้ลงไปนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตอีกครั้งแล้วกันนะครับเพื่อที่เป็นแนวทางในการหาเงินฟรีขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับผมได้แนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับผมเล่นได้ทั้งมือถือ Android iOS เลยนะครับในส่วนของคอมพิวเตอร์ก็ทำได้นะถ้าเราไปโหลดในส่วนของโปรแกรมนะครับที่จำลองในส่วนของการใช้งานบนมือถือนะครับลงในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดแอปมาเล่นได้เหมือนกันนะครับในส่วนของคอมพิวเตอร์เนาะลองเข้าไปทำดูได้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่การอัปเดตการถอนเงินก่อนนะครับว่าเงินที่เราได้ทำการแลกไปเนี่ยมันเข้าจริงหรือเปล่านะครับผมกดไปที่ประวัติการซื้อตรงนี้นะครับผมผมได้ทำการแลกไว้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งเดือนห้านะครับผมสองพันยี่สิบสองเนาะตอนประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผมก็แลกไปจำนวนสามร้อยบาทนะครับวันนี้ก็วันที่หกนะครับวันที่ผมอัดคลิปนี้อยู่นะครับวันที่หกเดือนห้าเนาะสถานะตรงนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นความสำเร็จแล้วนะครับก็คือการอนุมัติยอดเงินเนี่ยให้เราเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับถึงวันที่หกเนี่ยก็ประมาณหกวันนะครับผมประมาณหกวันในการแลกเปลี่ยนนะครับจากเมื่อก่อนนะครับที่เคยรีวิวไปเนี่ยมันใช้เวลาแค่สามวันนะครับผมครั้งล่าสุดที่ผมได้ลงคลิปไปเนาะก็คือรายการนี้นะครับผมนี่รายการนี้นะครับก็ใช้ระยะเวลาสิบสามวันเลยนะครับที่ผมได้รับมาก็ค่อนข้างนานนิดนึงนะครับแอปนี้ก็เริ่มมีคนใช้งานค่อนข้างเยอะนะทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คที่อีเมลนะครับเพราะว่าเขาจะส่งของรางวัลผ่านอีเมลเข้ามาให้เรานะครับตรงนี้เลยนะครับในส่วนของอีเมลนะให้เรากดเข้าไปนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นของรางวัลนะครับที่ทางแอปเนี่ยจัดส่งมาให้เรานะครับในส่วนของ Truemoney Wallet เนาะจำนวนที่เราถอนไปก็คือสามร้อยบาทนะครับนี่หนึ่งร้อย สองร้อยแล้วก็สามร้อยนะครับทั้งหมดสามรายการนะครับวิธีการเติมเงินนะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำการเติมเงินเข้าไปที่ Truemoney Wallet นะครับทางแอปเนี่ยเขาจะไม่โอนเงินเข้า Truemoney Wallet ให้เราเนาะให้เรากดเปิดผ่าน Google Chrome นะครับโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เงินรางวัลนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทนะครับรายการละหนึ่งร้อยนะครับทั้งหมดก็สามร้อยใช่ไหมครับให้เรากดเติมเงินนะครับกดเข้าไปที่เติมเงินเนาะจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับกรอกหมายเลข True Money Wallet นะครับคุณจะใช้ Wallet ของเพื่อนของแฟนของน้องของพี่ก็ใช้ได้หมดนะครับผมกรอกเบอร์ลงไปทั้งสองช่องเลยให้เหมือนกันแล้วก็ตรวจสอบทุกครั้งเมื่อเรากดเติมเงินนะครับถ้าคุณใส่ผิดมันจะไม่สามารถเติมเงินได้หรือว่าเงินที่เรากรอกไปเนี่ยมันอาจจะไม่เข้า True Money Wallet ก็ได้นะครับผมโอเคนะครับพอเรากดเติมเงินไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับให้เราทำการ refresh หน้าจอนะโดยการลากหน้าจอลงมาแบบนี้ครับหรือจะกดที่จุดสามจุดนะครับแล้วก็ให้เราเลือกอันขวาสุดนะครับผมเพื่อที่จะ refresh นะครับให้ข้อความตรงนี้มันหายนะครับผมแล้วเราก็เช็คดูว่ายอดเงินที่เราเติมเข้าไปเนี่ยมันเข้าแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเติมให้ครบก่อนนะครับผมโอเคนะครับผมก็ได้ทำการกดเติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดสามรายการนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการแจ้งเตือนก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะมีการแจ้งเตือนเนาะอ่าตรงนี้นะครับผมเห็นไหมสามร้อย สามร้อยนะครับผมอันนี้คือรายการเติมเงินที่เราเติมเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับจำนวนสามร้อยบาทนะครับก็ได้เงินจริงแน่นอนเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของ True Money Wallet ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของแอป True Money Wallet เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่รายการเงินเข้านะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่เราได้รับมาล่าสุดเลยนะครับจำนวนสามร้อยบาทนะครับผมเติมไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับเงินก็เข้ากระเป๋ามาเรียบร้อยละยอดเงินรวมเป็น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจุดสองสี่สตางค์นะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะเห็นไหมทุกคนก็ได้เงินจริงนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับผมใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ยก็ต้องลองทำดูนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันนะครับผมโอเคนะครับผมในส่วนของขั้นตอนวิธีการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าผมอัปเดตค่อนข้างบ่อยเนาะในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับก็ตรงหน้านี้นะครับจะมีดาวเทียมนะครับมีกล่องนะครับมีกระเป๋านะครับที่จะใช้ในการเก็บชิ้นส่วนต่างๆเนาะให้เรากดไปที่ดาวเทียมนะครับดาวเทียมตรงนี้จะกดได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงหรือว่าหกสิบนาทีนะครับก็จะได้รับดาวเพิ่มนะครับผมนี่ครับกดดูอีกครั้งได้เนาะถ้าเราอยากรับดาวเพิ่มนะครับมากกว่านี้นะครับผมก็ให้เรานะครับกดไปที่การอัปเกรดตรงนี้เนาะเป็นการอัปเกรดระดับหรือว่าเลเวลตรงนี้นะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับโอกาสที่เราจะได้ดาวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มีเยอะนะครับแต่การอัปเกรดในส่วนของชิ้นส่วนดาวเทียมต่างๆเนี่ยมันจะต้องใช้ดาวในการอัปเกรดซึ่งการอัปเกรดเนี่ยมันใช้ดาวค่อนข้างเยอะนะถ้าเราคิดว่าเราหาดาวได้ยากได้ช้าเนี่ยก็แนะนำให้เก็บเอาไว้แลกเปลี่ยนเป็นเงินจะดีกว่านะครับต่อไปเป็นกล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างขวานะครับตรงนี้จะเป็นการเก็บชิ้นส่วนดาวเคราะห์นะครับที่จะเอาไว้ใช้ในการขายนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนเป็นดาวนั่นเองนะครับผมกดรับไปเลยอันนี้จะกดรับทุกหกสิบนาทีเหมือนกันนะครับสำหรับด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของอ่ากระเป๋าหรือว่าพื้นที่จัดเก็บของเรานะครับผมต่อไปเป็นเมนูสำรวจนะครับตรงนี้เป็นเมนูการสำรวจที่เราจะไปดูดาวเคราะห์หรือว่าดาวดวงอื่นนะครับเพื่อที่จะหาชิ้นส่วนนะครับผมตรงนี้จะมีภารกิจให้เราทำเนาะอย่างเช่นการ สำรวจนะครับให้ครบ สิบแปด ครั้งนะครับเราจะได้รับโบนัสเป็นดาว ห้าพัน ดวงนะครับตรงนี้เราก็สามารถไปทำได้ภารกิจทำตรงไหนนะครับก็คือทำตรงนี้เลยนะครับเข้าไปทำตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะแล้วเราก็จิ้มไปที่ดาวนะครับผมดาวเคราะห์เลยนะครับเราจะได้รับเป็นชิ้นส่วนมานะครับผมนะครับชิ้นส่วนตรงนี้เราสามารถเอาไปขายได้นะครับผมกดตกลงไปเลยนะโอเคนะครับผมก็ให้เราเล่นไปแบบนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับเล่นไม่ยากนะครับต่อไปเป็นสถานีอวกาศนะครับก็จะมีห้องปฏิบัติการฟอสซิลนะครับแล้วก็มีห้องปฏิบัติการพัสดุดัดแปลงยานอวกาศแล้วก็ร้านค้านะครับในส่วนของวัสดุเนี่ยก็สามารถมาเพิ่มเติมหรือว่าเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะครับเล่นไม่ยากนะดัดแปลงยานก็คือการที่เราอัปเกรดนะครับในส่วนของดาวเทียมกล่องกระเป๋ายานดาวเทียมหรือว่าพื้นหลังนะครับก็ถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ยให้เรากดติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับร้านค้านะครับผมก็จะเป็นการอัปเกรดเนาะโดยการซื้อดาวเทียมนะครับผมซื้อพื้นที่จัดเก็บซื้อกาแล็กซี่ซื้อยานอวกาศแล้วก็ซื้อระดับผู้สร้างนะครับผมตรงนี้เป็นการอัปเกรดระดับเลเวลของ ยานของเราด้วยนะครับการที่เราจะอัปเกรดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ดาวค่อนข้างเยอะนะเราเก็บดาวเอาไว้แลกเปลี่ยนเป็นเงิน wallet จะดีกว่านะครับผมต่อไปเป็นการท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวตรงนี้เราสามารถมารับในส่วนของชิ้นส่วนเพิ่มเติมได้เนาะตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นดาวของเพื่อนๆคนอื่นนะครับผมต่อไปนะครับพื้นที่จัดเก็บนะครับพื้นที่จัดเก็บตรงนี้จะเป็นของชิ้นส่วนที่เรามีนะครับจากการไปสำรวจนะครับผมเราสามารถรวบรวมทั้งหมดได้เนาะตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับต่อไปเป็นร้านค้านะครับร้านค้าก็คือการขายชิ้นส่วนนะครับหรือว่าวัสดุต่างๆที่เราได้รับมาเนาะเนี่ยเราสามารถขายเป็นดาวได้นะครับผมเนี่ยเราก็กดขายได้เลยเนาะนี่ประมาณนี้ในส่วนของการขายดาวนะครับโอเคลองเข้ามาทำดูเนาะต่อไปนะครับผมด้านบนซ้ายมือนะครับจะเป็นในส่วนของคะแนนดาวของเรามันจะมีรูปบวกใช่ไหมครับแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้จะเป็นรูปบวกนะครับรูปบวกตรงนี้จะเป็นการทำแบบสำรวจนะครับผมเราสามารถมาทำแบบสำรวจเพิ่มเติมได้เนาะเพื่อที่จะรับดาวการที่เราทำแบบสำรวจเนี่ยเราจะต้องทำให้ผ่านด้วยนะทุกคนถ้าเราทำไม่ผ่านเนี่ยก็คือเราจะไม่ได้รับดาวนะครับต่อไปนะครับช่องทางที่เราจะ แนะนำเพื่อนนะครับก็ให้เรามากดที่การตั้งค่าก่อนแล้วก็กดไปที่บัญชีก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการอยากจะเชิญเพื่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถหาดาวเพิ่มเติมได้จากตรงนี้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าผมจะทำได้คนเดียวนะทำได้ทุกคนนะครับอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะทำหรือว่าไม่ทำเนาะพอเราลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยมันจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาเป็นรูปหัวใจตรงนี้นะครับอ่ากดเข้าไปแล้วเราก็ลงทะเบียนตามที่เราได้สมัครไว้นะครับผมนี่ครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของรหัสโค้ดของแต่ละคนนะครับเราสามารถเอาไปเชิญเพื่อนต่อได้การที่เราไปเชิญเพื่อนต่อเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะได้รับดาวเยอะขึ้นและก็เร็วขึ้นเนาะการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับรางวัลดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ดวงต่อหนึ่งคนนะครับยิ่งถ้าคุณเชิญเพื่อนมากเท่าไหร่คุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้ดาวเยอะมากเท่านั้นนะครับถ้าคุณอยากถอนเงินวันละหนึ่งร้อยบาทคุณจะต้องแนะนำเพื่อนให้ได้ยี่สิบเก้าคนต่อวันนะครับผมต่อวันเลยนะยี่สิบเก้าคนนะครับผมหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะทุกคนการถอนเงินนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สองแสนแปดห หมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ดาวนะครับในการแลกเปลี่ยน Truemoney Wallet หนึ่งร้อย บาทนะครับววิธีการแรกนะครับผมเขาจะให้เรานะครับใส่อีเมลนะครับอีเมลไหนก็ได้นะครับที่เราสามารถเข้าไปดูในอีเมลนั้นได้นะครับเพราะว่าเขาจะส่งผ่านอีเมลมาให้เราเนาะเขาจะไม่เติมเงินเข้า Wallet ให้เรานะครับอย่าใส่เบอร์ Truemoney Wallet นะให้เราใส่เป็นอีเมลนะครับโอเคนะครับในส่วนของแอปนี้ก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับผมแต่อาจจะนานนิดนึงนะครับนานกว่าปกติมากๆนะครับก็ลองทำดูได้นะครับผมถ้าใครชอบการหาเงินฟรีฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ